สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมยังอยู่ที่วัดอินทารามบ้านขลู่นะครับอยู่กับ พระครูอินทวชิราภรณ์ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดอินทารามบ้านขลู่กราบนมัสการครับ
จ้ะ
ในส่วนของเพชรบุรีเองเนี่ยวัดมากกว่าถ้าผมจำไม่ผิดมากกว่า230กว่าวัดใช่ไหมหลวงพ่อ
ตรงนี้200ถ้ารวมๆก็267วัดนะ
267นะทั้งที
จ้ะ ทั่วจังหวัดเพชรนี่นะ
่ยังมีพระ
มีพระมั่งไม่มีมั่ง
อยู่แล้วก็ที่ร้างก็มีอยู่แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักพุทธ
ที่ล้างก็มีจ้ะ นักพุทธ
ประมาณ266
67วัดนะ
ครับอยากให้หลวงพ่อเล่าถึง
ประวัติ
ประวัติของวัดอินทาราม
จ้ะ
บ้านขลู่หน่อยครับหลวงพ่อ
วัดอินทรามประวัติเดิมนี่ชื่อวัดบ้านครู
ครับ
สมัยก่อนที่วัดบ้านครูเนี่ยมีต้นครูเต็มหมดทั้งวัดเลยแล้วหมู่บ้านก็คนก็ไม่มากมาก่อนนะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้แล้วก็ชาวบ้านก็เลยเรียกวัด บ้านครูเป็นหลักนะชุมหมู่บ้านก็บ้านครูด้วยเลยเรียกว่าบ้านครูตั้งแต่เดิมมา ทีนี้วัดบ้านครูเนี่ยก็ไม่มีคนทำคำชูมากก็มีโยม ปู่อินยาจันทร์ ที่ท่านเป็นคนมีฐานะดีในเขตตำบลธงชัยเนี่ยเขตเนี้ยท่านมีฐานะดีกับเพื่อน ท่านก็บำรุงพุทธศาสนาและบำรุงวัดอินทรามนี่เป็นประจำ แต่ท่านบอกว่าอยากให้เปลี่ยนวัดอินทรามวัดบ้านครูเนี่ยเป็นวัดอินทรามได้ไหมเพราะชื่อท่านพระอิน นี่ ไอ้ทางมาดูประวัติแล้วก็เอาทางพ่อก็บอกว่าเอาได้เปลี่ยนได้ ถ้าเอาชื่อแกว่าเอาชื่อของผู้อินเนี่ยเป็นชื่อวัดพ่อคนทำวัดนี่นะ ก็เลยไปเปลี่ยนที่ต้นที่
ขึ้นทะเบียนที่สำนักพุทธ
สำนัก ก็เลยเป็นสำนักพุทธศาสนาก็เปลี่ยนวัดอินทารามวงเล็บบ้านครู
ครับ ครับ
ก็ชื่อพระอินทร์เนี่ยแล้วก็ชื่อวัดอินทารามตั้งแต่นั้นมา
ประมาณกี่ร้อยปี
วัดเนี่ยดูประวัติมันแม่พศก็จำไม่ได้ เหมือนกันที่ดูพศคำนวณแล้ว250 ปี
ใกล้เคียงนะพ่อเพราะว่าโบสถ์
ได้ เอาประวัติที่ดูแล้วนะ210 ปีได้
ที่เรานั่งอยู่นี่ก็เป็นโบสถ์มหาอุด
จ้ะ กุมภาอุดจ้ะบทสมัยเก่า
เป็นรุ่นประมาณอยุธยา
อยุธยาจ้ะ
อาจจะเป็นตอนปลายนะพ่อ
ปลายอยุธยา ปลายอยุธยา
เพราะนั้นความเก่าของวัดนี่ก็เป็นลำดับ ต้นๆของเพชรบุรีเหมือนกัน
น้องเป็นดีจ้ะ
นะครับและในส่วนของต้นครูเองที่มาเป็นชื่อหลักของวัดเพราะปกติเมื่อก่อนเวลาตั้งชื่อของสถานที่รวมถึงพื้นที่ก็จะดูจากเอกลักษณ์ใช่ไหม
เอาหมู่บ้านเป็น เอกลักษณ์ของหมู่บ้าน
ที่นี่ต้นครูเยอะสิท่าหลวงพ่อใช่ไหมฮะ
คือต้นครูเยอะมากอาจารย์มันขึ้นมาเต็มหมดเลยต้นครูสมัยก่อนมันเป็นหมู่เป็นครูขึ้นเป็นหมู่ขึ้นเป็นป่าเลยแหละ
ครับต้นครูนี่สรรพคุณทางยาเห็นว่ามีสรรพคุณดีหลายอย่างเหมือนกัน
จ้ะ ก็ ไปต้มแก้ร้อนในก็ได้
ครับ
แล้วต้มอาบกันพื้นขันกันพด โรคผิวหนังต้มอาบแล้วจะดีมากเป็นยาที่รักษาโรคได้ด้วย
เกี่ยวกับผิวหนังได้ดี
ก็ผิวหนังตรงแล้ว
ครับ
ก็เป็นยาส่วนมากคนจะไม่รู้หรอกว่าครูจะใช้ประโยชน์ยังไงนะแต่พอดูแล้วมันเป็นยาที่ว่าใช้ประโยชน์
ครับ
รักษาโรคได้เหมือนกันเป็นบางอย่างนะแต่ไม่ทุกอย่าง
ครับไม่ได้ทุกอย่าง
ไม่ทุกอย่างจ้ะ
แต่ว่าใน ความเป็นพืชสมุนไพรของต้นครูเนี่ยใช้ประโยชน์ได้
จะ ถ้าประโยชน์ได้จ้ะ
ทีนี้ในส่วนของวัดบ้านขลู่เองใน เรื่องของสถานที่ที่อายุเก่าแก่200กว่าปีนี่ <coughs> ถ้าจะพูดถึงการแนะนำหลวงพ่อลองแนะนำได้ไหมครับว่า
หลวงพ่อเหรอ
วัดบ้านขลู่เนี่ย
หลวงพ่อกี่รูปเหรอ
ในส่วนของ ประวัติหลวงพ่อเนี่ยมีกี่รูปรวมถึงโบราณวัตถุที่นี่นะครับ
ปู่ดำ รวมกันก็มี6รูปอาจารย์วัดเนี่ยที่จำชื่อได้ก็มีปู่แก้วหลวงปู่น้อยหลวงปู่ยา หลวงพ่อเพียร
ครับ
แล้วก็มาตัวองค์พ่อนี่แหละมาต่อนะ
ครับ
ก็วัดก็ตอนนั้นก็ล้มลุกคลุกคลานทำไมก้อนนี้ที่นี่มันที่มันอยู่ที่มันชานเมืองมันลำบากมากจะไปจะมานี่มันยากมาก
ครับ
นนทางก็มีฟืนไฟก็ไม่มีก็อยู่กันตามธรรมชาติตามหมู่บ้านไป
เมื่อก่อนขี่รถเครื่องมาทีนี้ขยกขยเยกฮะ
โอ้มาไม่ได้ลำบากมาก
ขยกขยเยก
แล้ววัดเนี่ยทำไมก้อนก็เป็นนี่เป็นทีนมากมายวัดก็ทรุดโทรมไม่มีใครจะดูแลบำรุงศาสนาในตัวพ่อเองก็บวชว่าเขาย้อยนู่น
อืม
โยมก็ไปแล้วไปอีกเอ้าไม่มีใครจะสืบต่อไม่ใครจะบวชอยู่คนจะทำเพื่อศาสนาเพื่อหมู่บ้านเพื่อวัดมันยากมากครับคนไม่เสียสละ
ครับ
เพราะว่าดูคนดูที่การกระทำผู้นำต้องเสียสละ
ครับ
ต้องทำเพื่อศาสนาต้องทำเพื่อวัดต้องทำเพื่อ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้น ถ้าเรามาเอา ไม่ทุ่มเทด้วยกำลังกายทางใจก็จะทำได้ยากอาจารย์
เพราะนั้นในภาพเดิมที่ตั้งแต่เด็กๆที่เห็นแถวนี้นะครับ
ต้องอดทน ใช่
เก่าทรุดโทรมจริงอย่างที่หลวงพ่อว่าแล้วก็
ใช่ ใช่
ความที่มีญาติโยมได้อุปถัมภ์แล้วก็มีหลวงพ่อปฏิบัติเป็นตัวอย่างต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าการออกแรงอะไรต่างๆเห็นหลวงพ่อนี่
ใช่ ทุกอย่าง จ้ะ
กล้ามเนื้อยังดีอยู่นะฮะยังจับจอบยังอะไร
จ้ะ อันนี้ก็อายุ71แล้วนะ
นะครับ ก็ยังแข็งแรงอยู่
จ้ะ
แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคน ที่พอถึงเวลาเอาว่าง่ายๆครับเรื่องของจับทหาร พอจับทหารปุ๊บจะนึกถึงวัดบ้านขลู่ขึ้นมาทันทีเลยเขาจะมาทำอะไรกันหลวงพ่อ
จ้ะจ้ะจ้ะ พ่อ บนหลวงพ่อดำพ่อดำเป็นตั้งติดมาก พอหลวงพ่อเนี่ยท่านช่วยยังที่บ้านนี่นะ
ครับครับ
โยมพ่อมันทัถามากบนอะไรสำเร็จหมด
ใช่ ใช่
หลวงพ่อเนี่ยพ่อท่านชอบหนังตะลุง หนังตะลุงเป็นของโบราณเขามากเขาจะ พอก่อนจะเล่นเขาต้องเบิกหน้ากลองเบิกหน้าให้ศีลให้พรเขาจะเชิญหลวงพ่อมาหมดทั่วจังหวัดเพชรเนี่ยให้ศีลให้พรท่านเจ้าภาพลูกหลานเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานใน ธรรมาค้าขึ้นก็ว่าไปถ้าสำเร็จถ้าบนได้สำเร็จก็มีหนังตะลุงให้ท่านหนึ่งคืน
ครับ ครับ
หนังตะลุงสมัยก่อนมีตังนี่พ่อมาอยู่ตังคืน900 บาทจนถึง 4,000 ถึง 5,000 นะจ๊ะตอนนี้
อ่า
โหเล่นกันมาเรื่อยแหละปีนี้ไม่ได้เล่นเลยเพราะมันติดโควิดบทดังตะลุงไม่รู้คิดสิบจอแล้วต้องหยุดมาเขาสร้างหยุดเลยก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนะจ๊ะ
ครับ ครับ
ปีนี้
เพราะนั้นก็ เรื่องแรกเลยก็คือมาถึงก็ไหว้หลวงพ่อดำ
พ่อดำ
เพราะว่าอาจจะ
เป็นครูบารมีของวัดอินทาราม
เพื่อความศรัทธาในหลายอย่าง
เพชรบุรีมีพ่อดำหลายองค์วัดเวียงคอยวัดธงชัย
เมื่อก่อนเห็นว่าวัดทองก็มีพ่อดำด้วยนะ
ที่วัดนี้ พ่อดำมันก็พ่อดำก็มีจ้ะ
ครับก็เรียกตามลักษณะของพระ
ตามลักษณะจ้ะจ้ะ
ทีนี้ในส่วนของวัดบ้านขลู่เองแนะนำว่าการเดินทางมาถึงนี่มายังไงหลวงพ่อ
สมัยก่อนน่ะเหรอ
ครับ
ก็เดินกันมาส่วนมากก่อนก็มีเดินมาแล้วก็มารถต้องล้อมั่งแล้วก็ส่วนมากจะเดินกันส่วนมากสมัยก่อนน่ะ
ครับ
รถรางก็มีแต่ต้องล้อแหละเดินกันมั่ง
มาลำบาก
ต้องล้อมั่งลำบากมากจ้ะ
แต่ตอนนี้ง่ายแล้วสำหรับท่านที่จะเข้ามาทำบุญ
ตอนนี้ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก
ท่านที่มาจากทางตัวเมืองเพชรบุรีนะครับท่านมาจนถึงเขาหลวง
จ้าจ้า จ้า
แล้วท่านก็เลาะถนนเลียบมาเลยจากหน้าอบต.เขาหลวงมา
แล้วตอนนี้เพชรบุรีถนนท่านนี้จะเป็นสายลักเลียบเมืองจะมาไม่ต้องเข้าเมืองจะมาสายนี้ออกหลักไปนอกเลยไป
ครับ
เหนือไปไหนเพราะว่ากำลังพัฒนาเรื่องถนนมากตอนนี้
ครับ เพราะนั่นคือสายที่ผ่านหน้าอบต.
มันเรื่องทั้งหมด เป็นสายเลียบเมือง
แต่อีกสายหนึ่งก็คือออกมาทางเป่าไม้
เอาป่าไม้
แล้วก็วิ่งตรงข้ามสะพานข้ามทางรถไฟตรงมาก็ถึงเลยเหมือนกันนะครับ
ไป ถึงเลย
แต่ถ้าท่านมาจากทางบ้านแหลมมาจากทุ่งเฟื้อก็มาเส้นที่เลียบคลองชลประทานคู่ขนานมา
จ้า คู่ขนานมา
ครับผมวันนี้ ในส่วนของวัดอินทารามก็เป็นวัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดที่อยากจะแนะนำท่านที่ชมอยู่นะครับมากราบไหว้หลวงพ่อดำมาทำบุญกับวัดซึ่งยังต้องมีการ
จ้ะ บูรณะตีตังคอน
ปฏิสังขรณ์อีกเยอะนะครับ
มีมากมายจ้ะ
เพราะนั้นก็
เพราะต้องสร้างเรื่อยไปจ้ะ
ใช่ครับมาติดต่อมากราบที่หลวงพ่อนามก็ได้นะครับวัน
ใช่
แล้วก็ในส่วนของการติดต่อหรือการทำบุญต่างๆตามเทศกาลต่างๆเนี่ยทำได้ตลอดนะครับทำได้ตลอดนะครับ
ทำได้ตลอดจ้ะ เพราะทำบุญเนี่ยทำได้ตลอด24 ชั่วโมงนะ
ครับผม
เราไม่มีการปิดกั้นนะเพราะบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งของทางใจของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่างั้นเถอะคนเรา
ครับ
ว่าโบราณเขาว่าไม่เห็นโลงศพยังไม่ล้างน้ำตาพอไม่มีทุกข์มาไม่คิดถึงวัดเราจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ
ครับ
เพราะว่าจะเป็นที่พึ่งทางใจเนาะ
ครับผมวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
ประวัติวัด
เกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประวัติของวัดบ้านขลู่วัดอินทารามก่อนที่จะมีบ้านครูต่อท้าย
จ้ะ อินทรามบ้านครู จ้ะ ตอนท้ายวงเล็บบ้านครู
นะครับ แล้วก็เชิญชวนท่านที่ชมอยู่นะครับมาเยี่ยมชม มาทำบุญกับหลวงพ่อได้ตลอดเวลานะครับวันนี้คลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
ใช่ จ้ะ ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับหลวงพ่อ
ครับสวัสดีครับ